สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีต้าพาเล่นค่ะ
นี่ดีเดี๋ยววีต้าจะพาไปเดินเที่ยวนะคะสวนหย่อมวงแหวนอุตสาหกรรมค่ะ
ไปกันเลยต้องใส่แมสนะคะ ตอนนี้ช่วงโควิด ไม่ใส่ไม่ได้ เราจะเดินนะคะทุกคน เดินทั่วรอบโลก เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะทุกคน เราก็พยายาม เอาเสียงออกมาให้ดังที่สุดนะคะทุกคนถ้าไม่ได้ยินขออภัยนะคะ เพราะว่าที่สวนนี้มันติดกับ ถนนค่ะ ก็เลยจะมีอาเสียงรบกวนนิดนึงนะคะทุกคน ตอนนี้หนูกำลังเดินออกกำลังกายนะคะทุกคน คุณแม่ก็นั่งรอตรงศาลาค่ะ เดินสัก3 รอบแล้วกันค่ะทุกคน น่าปีนอะ ทุกคนค่ะน่าปีนมากค่ะดูสิ น่าปีน แต่ไม่เอากลัว น่ากลัวนะคะทุกคน เห็นไหมเสาสูงๆเนี่ยค่ะ เดินรอบเสาสูง ถ้าเมื่อกี้ก็ขออภัยนะคะถ้าไม่เห็นเสาก็ ตรงหลังหนูก็น่าจะเห็นนะคะแต่ว่า ถ้าไม่เห็นก็ขออภัยนะคะทุกคน ก็พ้น เสียงหน่อยนะคะแต่ว่า ตรงเนี้ยค่ะมันก็จะมีเสียงรถหน่อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เงียบแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นอะไรที่หนูเสียว มันสไลเดอร์มาก มันตกกระตุกกระตุกหน่อยนะคะ โอ้โห กระตุกอย่างเดียวเลย นี่มาเดินนะไม่ใช่มา อะไร โอ้โหตก กระตุกกระตุกกระตุก โอ้โห รอบที่1ผ่านไปนะคะทุกคน รอบที่2ค่ะ เราจะเดิน3 รอบ ขอเป็นหน้ากากนะคะถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัย เหมือนกันนะคะเช่นเดิมค่ะ อู้คุณพ่อเสือมาให้ด้วย เอามานั่งปูนะคะแล้วก็นอน จ้า เดี๋ยวไปเอาเสือจากคุณพ่อกันค่ะทุกคน ไปกัน เอาเสือจากคุณพ่อ สวัสดีทุกคนทางช่องเลย
สวัสดีทุกคนทางช่องครับ
เอาเสือค่ะทุกคนเอาเสือไปนั่ง
แม่ไปนั่งตรงไหน
แม่นั่งตรงโน้นป่ะป่ะ
โอ้ทำไมสนามหญ้ามันโล้นหมดแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่แป้ง
พี่แป้ง ฮัลโหล ฮัลโหล พี่แป้งใจร้าย ไม่ไปสวัสดีแม่หนูหน่อยเหรอ เมื่อกี้เจอพี่แป้ง หนึ่งรอบแล้วก็กลับมาศาลาอีกหนึ่งรอบ เหนื่อย
โอเค
บ๊ายบายทุกคนจุ๊บ
เดี๋ยวป้าไปทำงานต่อ